สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ ในส่วนของวันนี้เราจะพูดถึงการคูณนะครับทศนิยมนะครับ จะเป็นการคูณ ในลักษณะที่เป็นการคูณ จำนวนนับนะครับ การคูณจำนวนนับ คูณด้วยทศนิยมนะครับ ไม่ใช่ทศนิยมคูณทศนิยมนะ ในส่วนของทศนิยมคูณทศนิยมนี่เราจะเรียนกันในอาจจะเป็นชั่วโมงต่อไปนะครับ วันนี้พูดถึงจำนวนนับคูณด้วยทศนิยมนะครับ ทศนิยม นี่หลักๆจะพูดถึงตรงนี้นะครับจำนวนนับคูณด้วยทศนิยม โอเค ทีนี้วิธีการคูณจำนวนนับกับทศนิยมเนี่ยคูณยังไงนะครับ มันก็จะมีวิธีการคูณอยู่นะ โอเค ดูโจทย์นะครับ โจทย์เขาบอกว่า แสดงวิธีหาผลคูณถูกไหมแสดงวิธีหาผลคูณ นะครับ ข้อที่1ครับ ข้อที่1ข้อที่1เขาบอกว่า2ขออภัยนะ2คูณด้วย 1.8 นะครับ2คูณด้วย 1.8 ขั้นตอนแรกเรามาดู 1.8 ก่อนนะครับ 1.8 เนี่ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เอาแบบนี้ก็ได้เอาแบบนี้ก็ได้ ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปทศนิยมกี่ตำแหน่งกี่ตำแหน่งนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เอา 1.8 ตั้ง เอาง่ายๆนะครับ 1.8 คือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่ง1.8 คือทศนิยม1ตำแหน่งถูกไหม1ตำแหน่ง ขั้นตอนแรก เราเอา 1.8 ตั้งนะครับ เอาตัวที่เป็นทศนิยมนี่แหละตั้งนะครับ 1.8 ตั้ง คูณด้วย 2นี่เหมือนกับคูณตัวเลขธรรมดาไม่มีอะไรนะครับคูณตัวเลขธรรมดา โอเค นะขอปรับนิดนึงโอเคครับ เหมือนกับคูณตัวเลขธรรมดานะครับนำ2ไปคูณ8ก่อนเอาไปลบออกซะงั้น นำ2ไปคูณ8ครับ2คูณ8ได้16ใช่ไหมใส่6ใส่6ทด1ที่หลักต่อมานะครับ ทีนี้เมื่อผ่านจุดต้องใส่จุดด้วยนะ เมื่อผ่านจุดต้องใส่จุดด้วยนี่เห็นไหมเนี่ย จุดโอเคต่อไป2คูณ1ได้2บวกอีกตัวทดอีก1เป็น3เพราะฉะนั้นคำตอบของเราออกมาได้ 3.6 ครับ 3.6 โอเคเนาะ ตอบ 3.6 นะครับ พูดง่ายๆก็คือเอาตัวทศนิยมตั้งอ่ะเป็นตัวตั้งก่อนนะ แล้วก็เอาจำนวนนับนะ มาคูณนะครับเอาจำนวนนับมาคูณตอบ 3.6 ตอบตอบ ไฮไลท์ไว้ด้วยก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับข้อที่1ข้อที่ต่อไปข้อที่ไหนข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่า3คูณ 2.126 ถูกไหม3คูณ 2.126 นะครับเราก็เอาตัวที่เป็นทศนิยมนี่ตั้งเราก็มาดูก่อนตัวนี้กี่ตำแหน่ง ตัวนี้มีกี่ตำแหน่งครับหลังทศนิยมมี3ตัวก็กลายเป็น3ตำแหน่ง นะครับ สังเกตว่าการคูณจำนวนนับนะครับกับทศนิยมเนี่ย ทศนิยมเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาได้ทศนิยมจะ ตำแหน่งเนี่ยจะตามตัวทศนิยมเลยนะ ถ้าตัวนี้1ตำแหน่งผลลัพธ์ที่ออกมาได้ตัวนี้ก็1ตำแหน่งเห็นไหม นี่ ผลลัพธ์ จำนวนทศนิยมเนี่ย จะตามตัวที่เป็นทศนิยมตัวตั้งเลยนะครับอันนี้3ตำแหน่งแสดงว่าผลลัพธ์ออกมามันต้อง3แน่นอนนะครับอ่ะตัวตั้งก่อนเลยนะครับ2เอาทศนิยมตั้งก่อนนะ 2.126 นะครับคูณด้วย3นี่ตั้งคูณแบบนี้ นะครับทีนี้ก็คูณเหมือนกับตัวเลขปกตินี่แหละครับ คูณเหมือนตัวเลขปกติเลยนะครับ3ไปคูณ6ได้เท่าไหร่ครับ3คูณ6ได้18ใช่ไหม เราก็ใส่8ทด1ที่หลักต่อมานะครับ ทด1ที่หลักต่อมาใส่8ทด1ต่อไป3คูณ2ได้6บวกตัวทดอีก1เป็น7ครับ และต่อมา3คูณ1ได้3ครับ ต่อไปครับ3คูณ2ใช่ไหมต่อไปแต่ว่า ผ่านจุดเราต้องใส่จุดก่อนนะครับให้เรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยใส่จุดให้เรียบร้อย นะครับต่อไป3คูณ2ได้6ครับ ใส่6คำตอบของเราก็คือ 6.378 นะครับ 6.378 ตอบตอบนะครับ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงนะครับ 6.378 นะครับ 6.378 ไฮไลท์ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ในส่วนของข้อที่3เนี่ยให้นักเรียนไปทำเองนะครับในส่วนของข้อที่3เดี๋ยวครูดอกจันไว้ให้ว่าให้ไปทำเอง ข้อที่4ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ ข้อไหนอีกข้อที่7ดีกว่าเนาะข้อที่7กับข้อที่8นะครับ ส่วนข้อที่ เดี๋ยวนะ ข้อที่5 6เนี่ยให้นักเรียนไปทำเอง4ข้อนะครับส่วนครูจะทำให้ดูอีก4ข้อก็คือ7กับ8นะครับ ข้อที่7ครับข้อที่7เขาบอกว่า4คูณ 0.305 อีกรอบหนึ่งนะครับ4คูณ 0.305 นะครับขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรก เราก็เอาทศนิยม เป็นตัวตั้งนะครับนี่ทศนิยมกี่ตำแหน่งเนี่ย3ตำแหน่งเพราะว่าหลังจุดมี3ตัวเห็นไหม เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาได้คำตอบที่คูณกันแล้วเนี่ยออกมาแล้วก็ต้องเป็น3ตำแหน่งนะครับสังเกตนะ คำตอบออกมาก็ต้องเป็น3ตำแหน่งอันนี้ไหม1ตำแหน่งอันนี้ก็3ตำแหน่งตามตัวคูณ ตามทศนิยมตัวคูณตัวแรกเลยนะครับนี่ตามตัวนี้เลย โอเค เอาทศนิยมเป็นตัวตั้งนะครับ ทศนิยมเป็นตัวตั้ง0 จุด อะไรครับ305ตัวตั้งคูณด้วย4นะครับ จำนวนนับเนี่ยเอามาเป็น ตัวคูณนะครับจำนวนนับเอามาเป็นตัวคูณ จากนั้นให้นักเรียน คูณเหมือนตัวเลขปกตินะครับ ผ่านจุดก็ใส่จุดให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านจุดใส่จุดให้เรียบร้อย4คูณ5ได้4คูณ5ได้20ใช่ไหม4คูณ5ได้20ใส่0ทด2ที่หลักต่อมานะครับ มันจะต่อเนื่องกันเลยนะการคูณการหารพวกนี้จะมีความต่อเนื่องกันนะครับต่อไป4คูณ0ได้0บวกตัวทดอีก2เป็น0บวกตัวทดอีก2เป็น2ต่อไปครับ4คูณ3ได้12ก็ใส่2ทด1ที่หลักต่อมานะครับ ต่อไปครับ4คูณ0ได้0 0บวกอีกตัวทดอีก1เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เราลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับเราลืมอะไรไปหรือเปล่า ผ่านจุดต้องใส่จุดก่อนนะครับให้เรียบร้อยเห็นไหม จุดมันอยู่ตรงนี้ใส่จุดให้ตรงกันเลยนะ ต่อไป4คูณ0ได้0บวกตัวทดอีก1เป็น1ครับ คำตอบที่ได้ก็เป็น 1.220 นะครับ คำตอบที่ได้นะครับ ก็เป็น 1.22 นะครับอันนี้2ตำแหน่งนะครับเขียนแบบนี้ก็ได้หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ3ตำแหน่งนะครับ 1.220 อันนี้3ตำแหน่ง ถ้าต้องการ4ตำแหน่งก็เติม0เข้าไปแบบนี้ก็ได้ถ้าต้องการ5ตำแหน่ง เติม0แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเราไฮไลท์คำตอบไว้นะครับ 1.22 หรือ 1.220 ก็ได้นะครับ ได้0ที่อยู่ข้างหลังกับอยู่ข้างหน้า จุดเนี่ย ส่วนมากจะไม่มีค่านะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อที่8ครับ ข้อที่8ข้อสุดท้าย นะครับ เขาบอกว่า5คูณ 0.97 ใช่ไหมอันนี้คือทศนิยม นะครับอันนี้คือจำนวนนับ เราต้องเอาทศนิยมตั้งนะครับอันนี้กี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งนะครับเพราะว่าหลัง ทศนิยมมี2ตัวก็คือเลข9กับเลข7นะครับ มีทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่ง ตำแหน่งที่1ก็คือเลข9ตำแหน่งที่2ก็คือเลข7นะครับเราก็เอาทศนิยมตั้ง 0.97 ตั้งนะครับคูณด้วยจำนวนนับก็คือ5นะครับ จำนวนนับก็คือ5 อ่ะโอเค ทีนี้เริ่มคูณตัวแรกนะครับ 5 ไปคูณ 7 ได้เท่าไหร่ครับ 5 คูณ 7 ได้ 35 ถูกไหม 5 คูณ 7 ได้ 35 ใส่ 5 ทด 3 ที่หลักต่อมาครับ ต่อไป 5 คูณ 9 ได้ 5 คูณ 9 ได้ 45 45 บวกตัวทดอีก 3 เป็น 48 ถูกไหมครับ เราก็ใส่ 8 แล้วก็ทด 4 ที่หลักต่อมานะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปคูณ 0 นะครับ ผ่านจุดต้องใส่จุดด้วยนะครับ ใส่ให้มันตรงกันเนี่ย ต่อไปครับ 5 คูณ 0 ได้ 0 บวกตัวทดอีก 4 0 บวกตัวทดอีก 4 เป็น 4 ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราออกมาได้เป็น 4.85 นะครับ จะสังเกตว่า 2 ตำแหน่งเหมือนทศนิยมตัวเก่าเลยที่เป็นตัวคูณนะครับ ที่เป็นตัวตั้งนะครับ โอเคนะครับ เราก็ตอบ ตอบคำตอบของเราก็คือ 4.85 นะครับ 4.85 ตอบตอบ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อย เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปทำในส่วนของข้อที่ 3 4 5 และ 6 มาส่งคุณครูนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปขณะ เรียนหนังสือด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ